ครับได้เวลาช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้นะครับ และตอนนี้ครับอยู่กับคุณอาพิษณุนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอาครับ
อืม
ถามคุณอาดีกว่า
ค่ะ
เพราะคุณอาเนี่ยตีกอล์ฟมาหลายสนามแล้วนะครับ ก็น่าจะต้องมีสนามที่แบบเป็นการแข่งขันเมเจอร์มาหลายสนามด้วย อยากรู้คุณอาเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจสนามไหนที่สุดครับ
ตื่นเต้นที่สุดก็คือเซนต์แอนดรูส์โอลด์คอร์สเพราะว่าเป็นสนามที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อืม
อายุตั้งปีนี้ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้ว นี่เป็นภาพถ่ายหน้าคลับเฮาส์ของโอลด์คอร์ส
ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วเดือนตุลาไปช่วงใกล้หน้าหนาวแล้วแต่งชุดก็เลยแบบนี้
หนาๆหน่อย
หนาหนา
สวมเสื้อห้าชั้น
อืม
โอ้
ลองจอนแล้วก็มีเสื้อแบบสมัยใหม่นี่เขามีพอเคลื่อนไหวแล้วจะมีความร้อนอยู่ในตัว
ครับ
อ๋อยิ่งขยับมันยิ่งอุ่นขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
แล้วอย่างนี้พอเราใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้นหนาๆมันเป็นอุปสรรคต่อการเล่นไหมคะ
อืม
มากมากสำหรับคนเมืองร้อน
คุณอา
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะเราไม่คุ้นเคยเราเคยสวมเสื้อตัวเดียว
ครับ
นี่สวมเสื้อห้าตัวมันหมุน backswing ก็ลำบาก downswing ก็ลำบาก follow through ทุกอย่างลำบาก
เพราะมันติดจักรแล้ใช่ไหมฮะ
ฝีมือ ใช่ฝีมือก็ลดลงไปเยอะทีเดียว
ค่ะอ๋อ
แล้วความพิเศษของสนามเนี่ยครับ มีหลุมไหนที่แบบรู้สึกแบบ โอ้โห ชื่นชอบพิเศษ
คือสนามนี้ธรรมดาสนามกอล์ฟเนี่ยสิบแปดหลุมจะต้องมีสิบแปดกรีนแต่นี่สิบแปดหลุมมีสิบเอ็ดกรีนนั่นเองหลุมที่เลขบวกกันแล้วได้สิบแปดจะเป็น
ครับ อ่า
double green ก็คือกรีนเดียวสองหลุมธรรมดาหนึ่งกรีนหนึ่งหลุมแต่
หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของของสนามนั้นคนละคนละจุด แต่ว่ามาจบที่กรีนเดียวกัน อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อเข้าใจละ
โอ้โห
ก็มีคำถามถามว่าถ้าหากว่าอย่างนี้คนที่ตีมาจะขึ้นกรีนหลุมสองกับคนจะตีขึ้นกรีนหลุมสิบหกใครตีก่อน
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ก็ใช้กรีนร่วมกัน
เออ
ค่ะ
คนตีกรีนหลุมสิบหกต้องเล่นก่อนเพราะว่าออกมาก่อนใครออกก่อนคนนั้นเล่นเล่นก่อน
เข้าใจละ เล่นก่อน
อ๋อ
ดังนั้นเวลาแข่งขัน British Open หรือแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ๆในเซนต์แอนดรูส์เนี่ยจะใช้เวลานานมากเพราะว่าต้องยืนคอยกัน
อ๋อื
อ ม
โอ้โหงงเหมือนกันนะคะ
งงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจได้
อันนี้คือเป็นเรื่องราวของที่สนามที่นู่น แต่คุณอาค่ะ
ครับ
ตอนนี้กลับมาที่บ้านเราบ้างเมืองไทยค่ะตอนนี้เป็นแบบช่วงหน้าร้อนแบบร้อนสุดๆเลยค่ะ
ครับ
อยากถามคุณอาว่านักกอล์ฟเนี่ยเวลาเขาไปออกรอบเขาทนได้ยังไงคะในอากาศที่
อย่าว่าแต่ห้าชั้นเลยเนาะ
ร้อนขนาดเนี้ยค่ะ
ชั้นเดียวยังไม่อยากใส่เลยคุณอา
เล่นกอล์ฟมันเพลิดเพลินลืมลืมร้อนยกเว้นถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็มีแคดดี้กางร่มให้
อ่า
ครับ
แล้วเขามีคำแนะนำของจอห์นนี่มิลเลอร์เคยมาแข่งขันเมืองไทยในการเวิลด์คัพที่สนามนวัฒนีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
เขาบอกว่าเมืองไทยในห่างจากพระอาทิตย์กี่เมตร
นี่คือร้อนแสบตัว
โอ้โห
ร้อนมาก
มาก
ร้อน
แล้วเขาให้คำแนะนำว่าให้กางร่มเวลายังไม่ตีเนี่ยนะอุณหภูมิใต้ร่มจะต่ำกว่าอุณหภูมินอกร่มเนี่ยสิบองศาเซลเซียสอย่างที่สองก็คือจิบน้ำทุกๆขึ้นแท่นทีออฟหนึ่งหลุมก็จิบน้ำทีหนึ่งเป็นอย่างน้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะน้ำจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป
อืม
พอร้อนแล้วมันเครียดทำให้ตีได้ไม่ดีคำนวณระยะไม่แม่นให้ลายไม่ถูกทุกอย่างมันเสียหายหมดเลย
หงุดหงิดอีก แล้วมีอะไรไหมที่แนะนำเวลาแบบร้อนจัด
อืม
ก็ถ้ากลัวแดดกลัวดำก็สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็ทาครีมกันแดด
อ๋อ
ๆทานแล้วครับ เอาไม่อยู่
อืม อ่าเพราะฉะนั้นถ้ารักจะตีกอล์ฟค่ะ
อย่ากลัวดำ
ก็ ใช่ <laughs> อย่ากลัวดำหรือว่าใช้วิธีที่คุณอาแนะนำก็ได้กางร่มจิบน้ำบ่อยๆใส่เสื้อแขนยาวทากันแดด
ครับ ครับทาครีมกันแดดถูกต้อง
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพผิวด้วย
นะคะสำหรับใครที่ดูรายการอยู่แล้วก็อยากจะได้อุปกรณ์กีฬาค่ะคุณอา
ครับ
ครับ
สามารถขอเข้ามาได้ที่รายการเรานะครับ
ใช่นี่ค่ะตามอีเมลนะคะแล้วก็ใครสะดวกอีเมลก็ส่งมาได้หรือใครสะดวกจดหมายก็อย่าลืมแนบรูปมาด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะและอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าแบบนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
ไปค่ะวันนี้พวกเราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ